เมืองไทยอ่ะมีวัตถุดิบเยอะแยะมากมาย เราอ่ะยังใช้ไม่หมด เราอ่ะเป็นเป็นประเทศที่เราจะเรียกว่าฟุ่มเฟือยโดยวัตถุดิบก็ได้ เรายังไม่ต้องเอาไป cross กันกับตัววัตถุดิบของประเทศอื่น เราใช้ของในประเทศให้หมด เราจะได้เมนูอีกเป็นร้อยเป็นพันเลย อยากทำร้านอาหารเป็นของตัวเอง เราเห็นคนเยอะแยะมากมายเลยที่มันอยู่ในร้าน คนกินอาหาร คนมีความสุข คน appreciate กันในสิ่งที่ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับอาหาร แล้วเราก็เข้าใจว่า อ๋อ ร้านอาหารมันเป็นที่ที่รวมคน โดยที่ทุกคนเนี่ยมาสังสรรค์กันแล้วมีความสุขกับมัน
เป็น fine dining ที่อิ่มไหมพี่
อิ่มไหมเหรอ ต้องลองดูแต่ว่าเรียกว่าเก้าในสิบคนบอกอิ่มดีกว่า
หนึ่งช้อน
Burapa เนี่ยไอเดียแรกก็คือมันต้องเป็นยานพาหนะสักอย่างหนึ่งเว้ยที่พากูเดินทางข้ามไปได้ได้ทุกที่ในประเทศเครื่องบินเหรอไม่คลาสสิกอะไรวะที่คลาสสิกรถไฟดิ รถไฟดิ การเดินทางภาคเหนือครั้งนี้ผมเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเหมือนอย่างคนเมืองทุกคนที่เข้าใจก็คือว่าของมันมาง่ายเนอะแค่คุณมีสตังค์คุณก็ไปซื้อมากินคุณก็จะได้กินของดีๆแต่พอเราเดินทางไปอ่ะของที่เขากว่าที่เขาจะผลิตขึ้นมามันยากกว่าที่คุณคิดอีกบางครั้งอ่ะการที่คุณบอกว่าโหของเกษตรกรแพงจังคุณไปดูเขาทำก่อนแล้วคุณจะบอกว่ามันถูกมาก พอทุกคนแบบว่าเฮ้ยนี่มันหอยอะไรอ่ะจริงๆคุณเคยเห็นมันแล้วแต่คุณไม่เคยสนใจมันแต่เมื่อเราเอามาจัดเรียงใหม่แล้วคุณสนใจมันคุณกินเมนูเนี้ยคุณก็จะรู้จักมัน เรารู้สึกตื่นเต้นกับของที่มันเป็นวัตถุดิบไทยที่คนอื่นไม่เห็นมูลค่าคนอื่นมองผ่านๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกแต่งตัวให้สวยขึ้นแต่เชื่อไหมพี่เคยคุยกับชาวประมงชาวประมงบอกว่าช่วยไปทำเมนูให้หน่อยเขาอยากขายอันเนี้ยอยากช่วยชุมชนอยากช่วยกลุ่มชาวประมงของแหลมศอกเอาไปทำให้หน่อยเรารู้สึกว่ามันสามารถยกระดับของอาหารนะให้มันสามารถเสิร์ฟในมาตรฐานที่มันสูงขึ้นได้ถามว่าอย่างอาหาร authentic เสิร์ฟไม่ได้มาตรฐานหรอไม่ใช่แต่เราอยากให้มันขึ้นไปบนโต๊ะที่ชาวต่างชาติเสพแล้วมีความสุขได้กับเรื่องราวที่เราเดินทางไป จริงๆแล้วอยากให้รถไฟขบวนนี้สามารถพาทุกคนเข้ามานั่งรับประทานอาหารและมีความสุขและได้ประสบการณ์ใหม่ๆผมเชื่อว่าอาหารน่ะมันคือประสบการณ์ที่เข้าถึงคนได้โดยผ่านสายตาผ่านลิ้นที่คุณชิม ผมว่าอาหารเหมือนหนังสือถ้าคุณชอบอาหารแบบเดิมคุณก็จะอ่านหนังสือเล่มเดิมแต่คุณอยากอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่คุณไม่เคยอ่านผมว่ารถไฟขบวนนี้สามารถพาคุณไปได้เราอยากให้ทุกคนแบบเรียนรู้ในการที่เดินทางครั้งนี้กับวัตถุดิบของของประเทศไทยเนี่ยแล้วคุณจะภูมิใจว่าคุณเกิดเป็นคนไทยอ่ะแล้วมีตัววัตถุดิบดีขนาดเนี้ยเฮ้ยประเทศเนี้ยมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะ